หน้าเล็ก
แว่นน่ะเล็กเกินหน้า
ขอสักเจ็ดแอคได้ไหม
โอ้โห
โอ้โห
นี่จะขออะไรเยอะแยะ
เหมือนแมลงวันเลย
ไบร์ทกี่แอคอะ
ไบร์ทก็แอคไบร์ทแอคเดียวแล้วไบร์ทถ่ายไปเจ็ดรูปเลยรัวบุ๊บบุ๊บบุ๊บอย่างนี้เลย
นี่กลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอีกปะ
ไม่เอามาค่ะ
อ๋อเอามา
อ่ะแล้วพ่อกลับกันแล้วเหรอ
ไม่ทัน พ่อกลับแล้ว
กลับไม่ทันหรอก
ชุดสวยที่สุด
เย้ไปหมด เอ เอฟ เก้าเลยเหรอ
อย่ามาเดินใกล้นะถ้าแต่งเงี้ยเดี๋ยวก็ว่าเขาแต่งเยอะอีก
มา
บอกให้เหม่งแต่ง
จะแต่งเยอะทำไมเรา
ไม่ใช่แค่แต่งเยอะเขาไม่ก็ไม่ได้แต่งเยอะแต่ก็แบบ
ไอ้พอดีอะเนอะ
ไม่ได้มาด้วยกันนะเหม่งเข้าใจไหม
วันหลังแกก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้กันดู
ใช่ ดูเออ
อ้าว
มาหลายชั้นเน็ตขยิงนะ
ขาวมากเลยกล้องเนี้ย
เนสกล้องเดียวเอ้ย
กล้องเดียว เดียวเลย
เนี่ยลงแล้ววันละของเนสอะ
เออ
เป็นยังไง
หน้าม้ากำลังยาว
อุ้ยเนส